อันนี้เด็ดเลย อันนี้เด็ดเลย อันนี้เด็ดสลัตีเลย นี่ครับ กุมารดูดลกที่แพงที่สุดของประเทศไทย อันนี้คือกุมารดูดลกรุ่นแรกรุ่นแรกจริงๆของพ่อแช่มวัดตากล้อง แล้ววันนี้ดูเหรียญนี้ ปู่อินสี่เหลี่ยมเด่นเป็นสง่าเลยสินี่ ไม่คิดว่าเจอสภาพนี้แล้วละสิ สี่เหลี่ยมปู่อินวัดโบสถ์เอาว่าวันก่อนผมซื้อมาองค์หนึ่งศึกเฮี้ยนเลยยังต้องซื้อ 3,000 เลย นี่พระล่วงนั่งลพบุรี พระกุที่ราคาสูงที่สุดของพระกุเมืองไทยก็คือกุพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรี หายากกว่าพระล่วงนั่ง แต่อันนี้หายากจริงตั้งแต่เล่นพระมาเนี่ยได้องค์แรกในชีวิตนี่พระล่วงนั่งหลวงพ่อแขกกรุวัดปืนลพบุรี เอาแล้ว นี่ อันนี้พระอะไร แบบนี้หลายหลายพันถึงเป็นหมื่นนะ เห็นป่ะพระที่ไม่มีภาษาไทยเขียน ถ้ามีความรู้ก็สามารถหารายได้จากความรู้ได้ องค์หลายหลายพันถึงเป็นหมื่นยังไม่มีใครตอบได้เลยเห็นป่ะนี่แหละเขาจึงบอกว่าคนที่หาตังกับพระเครื่องได้คือคนที่มีความรู้ว่าพระไม่มีภาษาไทยเขียน คือพระอะไร อันนี้เขาเรียกสมเด็จเหม็นครับ ถ้าได้ยินว่าสมเด็จเหม็นเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่าหนึ่งเดียวในเมืองไทยพระอุ่นตานกงได้ตังค์ นี่วตกวัดตานกงเห็นไหมอย่างเงี้ยบางทีอะไปเจอบ้านคนไม่รู้ว่าโอเขาเอา200นี่อันนี้เด็ดเลย อันนี้เด็ดเลย อันนี้เด็ดสลัตีเลย นี่ครับกุมารดูดลกที่แพงที่สุดของประเทศไทย พอดูเนื้อแล้วเป็นไงเนื้อเหมือนอะไรเพื่อนๆ อันนี้คือกุมารดูดลกรุ่นแรกรุ่นแรกจริงๆของพ่อแช่มวัดตากล้อง ซึ่งยุคต้นรุ่นแรกก็นี่เห็นไหมมีการเอาเทียนเนี่ยมาปั้นเป็นเส้นที่เขาเรียกว่าหูปลิงเหมือนอินโดจีน ซึ่งลักษณะของพระหล่อที่ปั้นเส้นเทียนมาต่อเป็นหูขดหูปิงแบบนี้มักจะเป็นเหรียญหล่อหรือว่าพระหล่อยุคแรกๆยุคแรกๆของประเทศ ซึ่งเครื่องรางของขลังรองศาสตราจารย์นิพัฒน์จิตประสงค์เห็นไหมกุมารทองพ่อแช่มวัดตากล้อง รุ่นแรกเห็นไหมมีหูเห็นไหมว่ากุมารดูดลกพ่อแช่มอ่ะถ้ารุ่นแรกตัวจริงอ่ะคือมีหู แล้วกุมารดูดลกรุ่นแรกที่มีหูปิงพระหล่อหูปิงอ่ะคือยุคต้นๆของวงการอยู่แล้ว คราวนี้ไอ้แบบมีหูเนี่ยลงหนังสืออะไรที่ลงหนังสือก็ถูกเก็บไปจนหมดก่อนอยู่แล้ว ซึ่งในหนังสืองานประกวดสมัยก่อนเนี่ยหนังสือรวมภาพงานประกวดแบบนี้สมัยก่อนเห็นไหมอันนี้ปากน้ำรุ่น5มีประกวดไหมโอเราเหลือไม่เยอะแล้วคือเขาอะไรที่มีในรวมเล่มงานประกวดแบบนี้เขาจะรู้ว่าพระแบบนี้เป็นพระที่เล่นนี่เห็นปะกุมารนี่ที่ติดที่หนึ่งนี่เป็นแบบไหนเป็นแบบมีหูเพราะอะไรเขาต้องให้เกียรติรุ่นแรกไงไอแบบไม่มีหูนี่ติดที่หนึ่งไม่ได้เพราะอะไรเขาให้เกียรติรุ่นแรกเขาให้เกียรติมีหูเห็นปะดังนั้น กุมารทองที่รุ่นแรกก็จะเก่ากว่าแบบนี้แพงมากดังนั้นหลังจากที่ได้เห็นหนังสือนี้ถ้าจะใช้กุมารดูดลกพ่อแชมไปหาแบบมีหูปิงเพราะรอหูปิงเนี่ยมันคือยุคแรกอยู่แล้วเพราะเงินบางคารพอห้องช่องลมเห็นไหม พระหล่อหูปิงเนี่ยมันคือยุคต้นของวงการอยู่แล้วต้องบอกว่าไปใช้ยุคหลังสัก10 องค์ก็ไม่เท่ายุคแรกองค์เดียวนะดังนั้นกุมารดูดลกพ่อแชมกับพ่อเต๋อันไหนขลังกว่ากับพ่อแชมอาจารย์นะพี่อ้อม พ่อแชมเขาอาจารย์ครับพ่อแชมอาจารย์พ่อเต๋พ่อแชมนี่ต้องยกให้เป็นต้นตำรับ original กุมารทองเมืองไทยด้วยนะดังนั้นให้เราแขวนรุ่นหลังนะสัก10 องค์หรือเก็บรุ่นหลังสัก10 องค์ผมว่าไงก็ไม่ มันสู้รุ่นแรกไม่ได้แล้วรุ่นแรกนี่หมดไปเป็น10 ปีแล้วเนี่ยแล้วก็วันนี้ได้สมเด็จมาดูเนื้อนี่มันต้องอย่างนี้เห็นไหมลงชาติลงรักเก่าๆนี่เนื้อตุบตับ100 กว่าปีถ้าเป็นสมเด็จเนื้อแบบนี้แขวนได้แขวนได้เป็นองค์ครูได้
โอ้โห
นี่องค์นี้นี่นะเป็นเนื้อเดียวกับก้างปลาที่พี่อนิจังได้ไปเห็นไหมพระสมเด็จเนี่ยขอให้คุณเนี่ยได้เจอแท้ๆเถอะพระลงรักลงชาติทาทองพิเศษองค์นี้พิเศษสมบูรณ์คือเลยละไหมหนึ่งชาติเนี่ยนะเป็นของที่นำเข้าจากจีนนะชาติเนี่ยคือเป็นแร่ชนิดหนึ่งที่บดแล้วออกมาเป็นสีแดงแล้วใช้ลงในสิ่งสำคัญอันนี้คือมาเข้าจากจีนนะคนทำพระเก๊ยังไม่รู้เลยว่าชาติคืออะไรจะไปหาชาติจากไหนแล้วถ้าพระลงรักลงชาติลงทองอันนี้คือครบสมบูรณ์สุดแล้วเพราะบางองค์แค่ลงรักลงทองเห็นไหมว่าองค์เนี้ยพอเวลาได้ส่องพระสมเด็จยุคนี้มันจะจัดเท่ายุคปู่อ้นเท่าปู่ภูยุคต้นนะเท่าปู่อ้นเท่าปู่ภูยุคต้นเผลอๆเนี่ยถ้าเราได้ส่องในกล้องตอนนี้นะเผลอๆเนี่ยเท่ากับสมเด็จโตเห็นไหมเนื้อตุ๊บตับแบบนี้เผลอๆเท่ากับพระสมเด็จโตเลยพระลงชาติเนี่ยให้เข้าใจไว้เลยนะเก็บพระลงชาติตอนนี้ปลอดภัยเพราะว่าคนทำเก๊ไม่รู้หรอกว่าชาติคืออะไรและจะไปเอาชาติจากไหนไม่ได้ซื้อมากี่ปีอะปีกว่าๆแล้วมั้งคนดูสมเด็จเป็นหมดแล้วอะงานประกวดราชบุรีครั้งนี้ปีงานประกวดเขาที่แล้วยังได้สมเด็จเยอะปีนี้แทบไม่ได้เลยเห็นไหมปกโพองค์นี้แล้วตอนเนี้ยถ้าคนไม่หันมาเก็บพระสมเด็จยุคก่อนปี 2500 แบบนี้พระแบบนี้หายไปไหนหมดอ่ะคือตอนนี้พิมพ์ตรงอ่ะคนเอาไปล้างรักขายไปวัดระฆังหมดแล้วสังเกตไหมทุกเราเจอพระสมเด็จเซียนตอนนี้ที่ลงอ่ะจะมีคราบรักหมดเลยจะมีคราบรักหมดเลยนะเพราะเขาเอาไปล้างเดี๋ยวนี้บอกมีรักดูง่ายแต่ตอนนี้ผมบอกเลยนะก่อนที่คนทำเก๊อ่ะมันจะไปเอาอะไรมาปลอมแปลงเป็นชาติแดงเนี่ยตอนนี้ซื้อสมเด็จอ่ะให้ได้ที่มีชาติอ่ะปลอดภัยแต่ยังว่าแหละรักมันก็ทำให้เก่าไม่ได้หรอกองค์เนี้ยถามว่าพิเศษคือมีรักมีชาติมีทองอันนี้คือครบสมบูรณ์สุดของการให้กับบุคคลสำคัญลงรักลงชาติลงทองโอ้ แล้ววันนี้ดูเหรียญนี้ปู่อินสี่เหลี่ยมเด่นเป็นสง่าเลยสินี่ไม่คิดว่าเจอสภาพนี้แล้วละสินี่เขาเรียกว่าเช็คเงินสดนะพระเครื่องที่เป็นเช็คเงินสดของวงการสี่เหลี่ยมปู่อินวัดโบสถ์เอาว่าวันก่อนผมซื้อมาองค์หนึ่งศึกเฮี้ยนเลยยังต้องซื้อ 3,000 เลยศึกยังต้องซื้อทุกสภาพที่เป็นปู่อินโหแต่องค์นี้สวย5 ปีที่แล้วกี่บาทปีนี้กี่บาทและอีก3 ปี 5 ปีข้างหน้าจะเท่าไหร่เป็นเหรียญปู่อินที่แกะบล็อกนะด้วยใบหน้าของท่านตอนหนุ่มที่สุดนี่ตะกรุดเงินพ่อลุงท่ากระบือให้ก่อนเพราะเขาคุยถึงก่อนการจะได้พ่อลุงท่ากระบือพ่อลุงท่ากระบือดูยังไงลายถักเชือกแบบนี้นะมีทั้งในตะกรุดในหนังสือพ่อลุงดูได้เงินเก่าการทำตะกรุดด้วยเงินเป็นวัสดุเงินเนี่ยจะพิเศษกว่านะจะพิเศษกว่าทองแดงหรือตะกัว สูงขึ้นไปก็เป็นเงินก็เป็นทองคำนะตะกรุดเนื้อเงินหลวงพ่อลุ่งชัดเจนที่ลายถักนี่แล้วต้องเก่าแล้วเป็นเงินอย่างเงี้ยนะเลี่ยมทองเล็กๆแขวนเป็นข้อสร้อยข้างหลังหรือใช้ติดพวงกุญแจไปไหนนี่เจรจาอะไรใครก็ให้เงินให้ทองโอนอ่อนผ่อนตามให้ได้พ่อลุงแท้ๆเถอะของที่ทันพ่อลุงเสกอ่ะไม่มีอะไรถูกอยู่แล้วดังนั้นตะกรุดนะเงินตะกรุดทองเนี่ยให้รู้หลวงพ่อเถอะอะไรมีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์ชัดเจนเถอะโอ้โหแพงทุกหลวงพ่อแล้วครับนี่อีกหนึ่งเหรียญที่หายากอันนี้นะต้องบอกว่าเหรียญวัดระฆังปู่นาคเนื้อเงินนี่ฉลอง7ยอบอายุ84ของท่านเหรียญปู่นาควัดระฆังหายากมากนะก็นี่แหละครับอีกหนึ่งเนี่ยพระเกจิที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำกล่าวว่าเกาะกาบฉันแสนครั้งไม่เท่ากับปู่นาคเนี่ยวัดระฆังครั้งเดียวนี่แล้วผมเป็นคนที่ชอบปู่นาคมากผมเป็นคนที่ชอบปู่นาคมากเพราะเรื่องราวบันทึกของปู่ทิมอะวัดช้างให้เนี่ยเอาว่านะตอนนั้นนะปู่ทิมอะยังต้องมาขอพระปู่นาควัดระฆังนี่ศิษย์เขาได้เขียนเลยว่าปฐมเหตุหลวงพ่อทวดเนื้อวาดปี 97 มาจากพระอาจารย์นองที่ผู้ชักชวนพระอาจารย์ทิมให้สร้างหลวงพ่อทวดตามที่ท่านได้เล่าให้ฟังจำได้ว่าคือช่วงนั้นอาจารย์นองวัดทรายขาวกับอาจารย์ทิมขึ้นมากรุงเทพและไปที่วัดระฆังเพื่อที่จะไปเช่าบูชาพระสมเด็จหลวงปู่นาคคือเอาง่ายๆว่าณตอนนั้นเนี่ยขนาดหลวงปู่ทิมกับอาจารย์นองอ่ะยังอยากได้พระหลวงปู่นาคนั่งรถไฟขึ้นมาเพื่อที่จะมาเอาพระสมเด็จหลวงปู่นาคไปให้คนทำบุญได้นำเงินไปสร้างโบสถ์วัดช้างให้พกเงินขึ้นมาประมาณ 3,000 คุณดูนะว่าปู่นาคในช่วงนั้นดังขนาดไหนแค่ขนาดอาจารย์นองกับอาจารย์ทิมอ่ะยังต้องนั่งรถไฟขึ้นมาเพื่อจะมาเอาพระสมเด็จหลวงปู่นาคไปให้คนทำบุญน่ะ จึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม พระหลวงปู่นาควัดระฆังเนี่ยพี่ทวีตบดำผมจึงศรัทธาอันนี้พร้อมเลี่ยมเป็นไงพร้อมเลี่ยมและอันนี้ปู่นาคปู่นาคนี่โด่งดังมากนะผมจะบอกให้แล้วตอนท่านถอดยศปู่นาควัดระฆังเนี่ยนั่งทางในถึงปู่ทวดถึงเอายศไปคืนให้ขอให้เอายศไปคืนให้กับปู่ทิมปี08เนี่ยไม่ใช่พระราชทานยศนะรับยศคืนนะใช่ท่านเลื่อนสมณศักดิ์จาก05โดนถูกถอดยศปี08เนี่ยได้รับยศคืนนี่ด้านในเป็นพระประธานในอุโบสถพระยิ้มรับฟ้าแล้วจะหาของปู่นาคเหรียญทองแดงยังไม่เจอเนื้อเงินนี่เจ้าของเขาถึงเลี่ยมทองไว้เป็นอย่างดีฮะนี่พระล่วงนั่งลพบุรีพระกุที่ราคาสูงที่สุดของพระกุเมืองไทยก็คือกุพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรีนะในตระกูลพระลพบุรีอันนี้เป็นพระเอกลักษณ์พิมพ์พระเทิดอันนี้เขาเรียกว่าพระกรุวัดปืนลพบุรีนี่เขาเรียกว่าพระกรุวัดปืนหายากกว่าพระล่วงนั่งหายากพอๆกับชินราชใบเสมากรุพระศรีพิษณุโลกแต่อันนี้หายากจริงตั้งแต่เล่นพระมาเนี่ยได้องค์แรกในชีวิตนี่พระล่วงนั่งหลวงพ่อแขกกรุวัดปืนลพบุรีวัดปืนเนี่ยเราเจอพิมพ์อื่นๆเยอะนะแต่ถ้าเป็นพิมพ์พระล่วงนั่งลพบุรีนี่ดูง่ายนะตระกูลพระลพบุรีเนี่ยพระเทิดขนนกพระล่วงหูยานพระล่วงนั่งกรุวัดปืนเนี่ยเพราะแขกเนี่ยเอกลักษณ์เขาเข้าใจง่ายกรุวัดปืนนี่คือเราเจอพิมพ์อื่นพิมพ์อื่นก็เจอน้อยอยู่แล้วนะผมบอกเพื่อนๆเชื่อไหมว่าเนี่ยหายากกว่าพระล่วงหูยานเนี่ยหายากกว่าพระมเหสวนด้วยหลักแสนนั่นคือเป็น10 ปีแล้วก็ไม่มีถ้าตอนเนี้ยยังมีพระให้หมุนเวียนเปลี่ยนมืออยู่สักปีละ2 องค์นะต้ององค์นึงเนี่ยหลายๆแสนพระกุเนี่ยเขาสร้างเพื่อเสริมบารมีทำพิธีใหญ่ตามฤกษ์ตามยามเครื่องบวงสรวงใหญ่พราหมณ์เสกหรือสีเสกดังนั้นผู้ใดที่ทำธุรกิจใหญ่ๆโตๆอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีพระกรุอาราธนาไว้ทำอะไรก็จะดูง่ายทำอะไรใหญ่ๆก็จะสำเร็จเพราะเขาสร้างเพื่อปกป้องอาณาจักรเป็นมงคลกับอาณาจักรพระกรุเนี่ยพระกรุเนี่ยคืออมตะยอดนิยมใครก็อยากได้ แต่ประเด็นคือพระกุแท้ๆนะมันหมดไปแล้วมันก็เหลือแต่ย้อนยุคมั่งเกจิทำมั่งเก๊มั่งแต่ถ้ามีแท้ออกมาเนี่ยพระยิ่งแพงยิ่งดูง่าย ผมบอกเลยนะพระที่ยิ่งแพงจะยิ่งดูง่ายเพราะพระแพงส่วนมากเป็นพระเก่าคือนะเป็นตำนานไปแล้วนะเพราะแขกกุวัดปืนเนี่ยผมบอกเลยถ้าคุณรู้อย่างผมนะมเหสวนมีตังซื้อได้แต่เนี่ยเพราะแขกกุวัดปืนเนี่ยได้ยินแต่ชื่อนี้องค์แรกในชีวิตเลยเพื่อนๆไลฟ์วันนี้เป็นยังไงวันนี้ต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจสันขวานเป็นที่รักทุกท่านชื่นชอบไลฟ์นี้กด999เป็นกำลังใจให้กันนี่วันนี้ต้องบอกว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกท่านสวัสดีครับ